โอเคฮะ หลังจากหายไปนาน
ลุงพี่มาช่วยผมก่อน
อะไรครับ อยู่ไหนฮะ
อยู่นรกนั่นแหละ
เอ้ยผมขึ้นมาทางไหนเนี่ย
เอาเอ็มอ่ะ
อยู่ข้างบน
เฮ้ยคุณตกแต่งบ้านตอนนี้บ้านเราเหมือนหอ Temple of the Colossus เลยบางอย่าง
คือผมต้องการกระจกอะคุณช่วยเผาให้หน่อย
นะฮะ เฮ้ยคุณทำอย่างนี้มันรู้สึกมันไม่สวยมันไม่ mix and match
อ่ะแล้วแต่
เอ้ยผม มันไม่ได้อ่ะ โอเคผมเอากระจกมาให้คุณแล้ว
เจอแมกมา
เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้มัน mix กันนะเนี่ยนะ
อ๋อ หน้าตัวเล็ก
โอ้ยคุณจะทำอย่างนี้เลย แล้วก็เอาไป แล้วคุณเป็นไรเนี่ย
คุณวีอยู่ไหน
เออ
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทีหนึ่ง
ผมว่าคุณหิวแล้วเนี่ย
ถูก
โอเค ผมลงไปแล้ว อ๋อเอ็มกับเอ้ยวีแล้วเป๋าเป็นอะไรครับตอนนี้
หลงครับ
อ๋อหลงอะไรอ่ะ
คุณเป๋าเขาตายครับตอนเนี้ยแต่ผมหลงครับ
คุณอยากนอนใช้เตียงในนรกปะล่ะ
อย่าครับไม่เอาครับไม่เอาครับ อย่าเลยผมเห็นแล้วผมปึ๊บเลย
โอ้ยโอ้ย skeleton no no no
เฮ้ยอย่าตายอย่าตายคุณวี
no
ใจเย็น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 ฮะ
ผมกำลังไปช่วยแล้ว
เดี๋ยวผมเบาเสียงคุณก่อน
ลาย
รู้สึกว่าพวกคุณ
นี่
นั่นแหละนั่นแหละตุยตุยนั่นแหละเยี่ยม
ดังจัง
ผมของผม
อ่ะเอาไปเลย
โอเค
เอามามามา
อืม
ปึ๊บ
อืม อืม
โอเคฮะ
อืมอืม
ผลผลิตเราโตแล้ว ได้เวลาออกไปล่า ให้วัวกินหน่อย วัวตัวไหนยังไม่ได้กิน วัวตัวนี้ใช่หรือไม่ วัวตัวนี้แหละ เรียบร้อยละ
นี่ไง
รู้สึกว่าวัวเราเยอะมากเลยนะฮะเนี่ย
เยอะในประวัติศาสตร์ของโลก
เพราะเราทำฟาร์มวัวไง Come on come on come on
อ๋อนี่คุณเปิดฟาร์ม โชคชัยเหรือนี่
come on <laughs>
ไม่พูด แล้ว
Let's get it on มาฮะมา
ลุงสนใจมาเก็บเวลผมเปล่า
เท่านั้นแหละ โอ้ลูกไก่อยากกินเหรอ ลูกไก่อันนี้เนี่ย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 รอเตอก่อนนะรอเตอก่อนนะค่อยกินนะ
อุ้ย อุ้ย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 อืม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 
รอโตก่อนนะรอโตก่อนนะค่อยกินนะค่อยกินนะรอโตก่อนนะ
อะไร
รอโตก่อนไง บอกว่ารอโตก่อนโอ้ขอบคุณสำหรับไข่ไก่ มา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 
คุณวีธนูผมอะของอะไรไม่มีเลยเหรอ
ลูกธนูไม่มี
ขอไอ้ธนูผมอะ
มาฮะ
ก็ให้ไปแล้วไง
ยังเลย อ๋อให้ไปแล้วนี่นะอ๋อแล้วก็ที่ขุดผมอะ
อ่ะให้ ไง อ่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
ไปชุบ เนี่ยผมเก็บได้แค่นี้แหละ
โอเค
ไปที่อื่นบ้างไหม
โอเคครับมาแล้วครับผมไม่ได้ไปเปิด
ไปครับไป
Facebook นะครับผมปิดละ ผมมาดูหน้าต่างครับรู้สึกว่าไอเกาะเอ้ยไอนี่เกาะฮะ
นี่ตาม ไปนี้ไปนี้นี่นี่
โอเค
ไปนี้ไปเลย
โอ้แครอทเยอะมาก
เอากระจกอีก
ตัน ทางมันตันอะนี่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 
กระจกเหรอทรายไม่มีแล้วนะ
เอาทรายมาขุดทรายมา
เราต้องเกณฑ์คนงาน
ทางนี้มันออกแล้วนะครับ
เฮ้ย ออกแล้วเหรองั้นไม่โอ้
อืม
พวกนายออกมาจากนรกเร็ว
โอ้ผมอยากจะบอกว่าผมอยู่ไหนไม่รู้
พวกนายออกมาจาก
ผมอยากจะออกอยู่
นรกเร็ว
เอ้ยนี่วีเขาจำทางกลับบ้านได้มา
เร็วเร็วพวกนายออกจากนรกเร็วเรามีงานให้ทำเร็วเพื่องาน
มา
ปึ๊บแปลงร่างไปแล้ววิ่ง
สวยๆงามๆในบ้านเรา โอ้โหบ้านพวกเรานี่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการเลยมากเลยเนี่ย
อื ม
Let's go it now
ในส่วนด้านล่างนี่ก็แบบว่านะเต็มไปด้วยฟาร์ม
เลี้ยวทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเจอโจทย์ตี
เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้เอ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
เจอโจทย์คุณตอบได้ไหมฮะ
ทางนี้
ปึ๊บทางไหนครับ
หนึ่งบนหนึ่งเป็นสองทางนี้
จอช โอ้โห
ไหนนี่เอ้ยโดดเข้าไปครับไปเลย
หนึ่งสอง เอ็มดูดิเอ็มดูบัวดิเอ็ม
เลยเลยเลย
แล้วนึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้โห เร็ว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 โอ้
เจ็ดแปด
โห
ทางไหนเนี่ยอุ้ยทำไมเราโดนบังอ๋อเราโดนตั้งมีเหล็ก
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกโอ้ creeper
ถอยถอยก่อน ถอยมาถอย
มีลงมีที่กั้นไหมมีที่กั้นไหม
มีครับมีไม้
พวกเขาเป็นอะไรไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวให้ผมไปช่วยพวกเขาดีกว่าไหม
เก้า
ผมโดนล้อมอยู่
โอ้ยเหมือนโดนตำรวจจับไง
รู้สึกว่าเหล็ก
เอ้ยเร็วเกณฑ์คนงานมาขุดทราย
เราเยอะมาก
เรามาช่วยผมก่อนสิ
เร็ว <laughs>
จริงๆมาช่วยผมก่อนตอนนี้
เราต้องไปช่วยพวกเขานะครับคุณเอ็ม
เฮ้ยมันพ่นอะไรมาแล้ว
เฮ้ยผมมีวิธีการฆ่าแก๊สเอาเบ็ดตกปลาเอาเบ็ดตกปลาไปเกี่ยวมันเอาเบ็ดตกปลาไปเกี่ยวมันมันจะได้หอบมาติดแล้วก็ฟันมัน
ไม่ใช่แก๊สครับ ไม่ใช่แก๊ส ไม่ใช่แก๊สครับ มันไม่ใช่แก๊สครับ
มันไม่ใช่แก๊สมันเป็นตัวทองทองปล่อยไฟอ๋อโดน
นั่นแหละ
อ๋อ
มาแล้ว
อ๋ออันนั้นก็ได้เหมือนกันถ้าโดนเบ็ดตกปลาเกี่ยวมันก็จบเหมือนกัน
โอ้
ผมฆ่าผมคิวได้แล้วหนึ่งตัวผมคิวได้แล้วหนึ่งตัวลากมาทีละตัว โอ้โห
โอ้โห
รอเลือดผมเด้งแค่นั้นแหละ
คุณมีเบ็ดตกปลาไหมเนี่ยผมมีเส้นเอ็นแล้ว
ไม่มีครับไม่มี
เฮ้ยผมทำให้เดี๋ยวผมทำให้ เดี๋ยวผมไปช่วยพวกคุณเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตรงนี้เราต้องทิ้งเอ็มไว้อยู่คนเดียวแล้ว
โอ้ยจะตายจะตายจะตาย ตายจะตายแล้วตายแล้วอ้าวไม่ตายเหลือครึ่ง คุณมีเนื้อป่ะเนี่ยคุณ
มีเดี๋ยว
เอาเนื้อให้ผมเนื้อผมต้องการเนื้อ
โอ้โหสองคนนั้นดูมันมากเนี่ย เฮ้ยผมไปช่วยแล้วเราอย่างนั้นละ
Come on baby come on
เร็วรีบๆกลับมาทางนี้ต้องการคนขุดทราย
แล้วรีบมาช่วยแซ่
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ทางไหนเนี่ยอ้าว
ไอ้ผมรอ regen ก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แป๊บนึงก่อนรอ regen ก่อน
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วสอง เดี๋ยว โอ้
เดี๋ยวทำทางดีๆก่อนแหมไม่สวยเลยเนี่ย
โอ้ยดาบพัง
โอเค โอเค เคเค เคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหรู้สึกว่าด้านนอกนี้
คุณวีมาทางนี้คุณวีคุณวีคุณวีมาทางนี้
โอ้โห
เดี๋ยวขอตีนี่ก่อนติดมุมเหรอ
ไม่
คุณ
มุมแล้ว
สวยเลยเฮ้ยมันมาทางไหนกันอ่ะเฮ้ยทุกคนอยู่ไหนกันว้าย
วีมาทางนี้ โอเคผมออกได้แล้ว
รอก่อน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 
เร็วทุกคนอยู่ไหน
กลับมา กลับแล้วผมกลับมาแล้ว
วีกระเป๋าอยู่ไหนตอนนี้ งงกับเส้นทาง
เฮ้ยประมาณ ไม่ใช่ครับแมกมา
เจอพวกซอมบี้พิกแมนเต็มเลย
ไปทางไหนผมลืมแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทางไหนอะ
ตามไฟที่ปักไว้เนี่ยผมเห็นไฟที่ปักไว้เนี่ย ผมเอาหินวางไว้เนี่ยเอาหินวางไว้เอาหินวางไว้ระหว่างทางถ้าคุณเห็นหินที่แตกต่าง
เดี๋ยวผมหลงได้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เบรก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 
คุณเห็นชื่อผมไหม คุณเห็นชื่อพวกผมเห็นชื่อผมไหม
โอ้ยยังไม่
ยังเลย lung
คุณอยู่พิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้เหรอผมอยู่ x ลบ เอ้ย
92
มา x ลบ180นั่นคือที่ผมอยู่
80 โอเคเดี๋ยวผมไปทางนี้วี
มามามา B1
ผมว่า B 1 B 2
ตามอยู่ B1
2 2ตามมา
แล้วมาร้อยมาร้อย
ฮึบตาม B 2
มา 130ลบ130ลบ130
ไอ้
130คือเอ้ย110นี่คือทางกลับบ้านแล้ว
ทางนี้เปล่า
นี่ ไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยตกโอ้โห
เร็ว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 
อ๋อพี่คุณวีทางนี้
โอ้ยใช่แล้วใช่แล้วทางนี้ทางนี้
ไหนล่ะรออยู่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโจมตีเราโดนโจมตีเวเด้เวเด้เวเด้
เมเด็กเมเด็ก
ไม่ได้ไม่ได้
เรียก medic แล้ว
โอ้ย
บูเบอร์ให้
โอ้ยซอมบี้พิกแมน
เอ้ยอย่าไปตีมันอย่าไปตีมันปล่อยมันปล่อยมันมาทางนี้มาทางนี้
โอ้โดนจริงโดนจริงโอ้
อยู่ไหนกัน
โอ้ยโอ้ยนี่
อยู่ไหนกัน
มาทางเนี้ย
โอ้โห หลงครับ พวกนี้มันกันใหญ่
เฮ้ยนี่ครับนี่คุณวีคุณวีต่อคุณวีต่อขึ้นไหมคุณวี
ไม่มีบล็อกไม่มีบล็อกไม่มีบล็อกคูทอน
นี่นี่นี่ ตามผมมาตามผมมา
เห็นไหมเห็นไหม
อะไรนั่นแหละ
เห็นผมไหม
ยังโดนโจมตีอยู่
นี่นี่นี่คุณวีตามมาคุณวีขึ้นมา
อ๋อ โอ้ยเร็ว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 
ถ้าผมช่วยพวกคุณแล้วก็พวกมันจะฆ่าผมเหมือนกันผมแค่วาง
นี่ครับ คุณวีคุณวีถืออะไรก็ได้
หินไว้ โอ้ยกาเวลกาเวลตกโอ้โห
ครับ
โอ้ยเราโจมตี
เฮ้ยเฮ้ย ถอยมาครับถอยมาถอยมาถอยมาเร็วๆเลย
คุณอยู่พิกัดไหนกันเนี่ย
เฮ้ย มาแล้ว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 
ผมอยู่ -120ครับ-119ครับ-118ครับ
หนึ่ง
X นะ X นะ
ใช่ครับไอ
นี่แน่หลังคุณน่ะหลังคุณน่ะหลังลุงอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทางนี้ทุกคนทางนี้
เก็บเพชรก่อนเก็บเพชร
ไอผมเจอทางกลับบ้านแล้วเร็ว ทางนี้ทางนี้
ทางนี้วี
โอ้ย
นี่ผมอยู่ Z Z Z
เนี่ยถึงทางกลับบ้านแล้ว
50 Z 50 Z 50
ถึงทางกลับบ้านแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
เป๋ามาเป๋านี่นี่วีหนึ่ง
อ้อ
อ๋อนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
วีหนึ่ง
เอ้ยอย่าลงมาหาที่ลงดีๆผมลงเกือบตายเลยโอ้ย
เรามีที่ลงดู
โอเค
ไอ้นี่ครับทางนี้ทางนี้
เร็วเร็วทางกลับบ้านอยู่นี่ทุกคน
เย้ในที่สุดก็ถึง
ทางกลับบ้านอยู่นี่
รอดได้ไงเนี่ย โอ้ยเสียงแก
คุณได้ของอะไรมาบ้าง
ก็เยอะอยู่มั้ง
อยู่ที่หนึ่งอ่ะ
ไป ไปเอ็มต้องการคนงานขุดทราย ผมเลยเรียกพวกคุณมา
ผมชอบขุดทองครับ
ใช่ครับ
ขอทรายประมาณ
ไป
ขอทรายประมาณ10 ชุดอะ
ผมชอบขุด
โอ้10 ชุดเลยครับ
ไปกลับไปแล้ววี โอ้หิวหิวหิวมาช่วยพวกคุณนี่ผมหิวเลย
ได้ได้
นี่ครับผมได้ Nether wart มาครับ
เออใส่เลยใส่เลยเอาไอ้นี่มาด้วยไหม soul sand ขุดมาไหม
ตัวแซมไม่ได้ขุดมาครับ
เออไปเลยไปขุดดินขุดทรายที่อื่นเลยไป เดี๋ยวผมเป็นคน
ไป
เฮ้ย
วีหนึ่ง
soul sand เอง
เฮ้ยทำไมผมเห็นกล่องเปิดเอง
ผมมาเปิดอยู่
<laughs>
ทำไมพวกคุณชอบดำดิน มีวิธีนะ
เออผมก็ครับ
ถ้าเห็นซอมบี้อยู่ไกลๆหรือจะแกล้งมันใช้เป็ดตกปลาตกใส่มันมันจะมาทันทีเลย นี่ยกตัวอย่างดูเห็นซอมบี้ตรงนั้นไหมเห็นซอมบี้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนั้นไหมเปล่า
เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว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 
ไม่โดนครับ ลุงไม่โดนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละ
อ๋อ
ไหนอ่ะ
มันติดเบ็ดแล้วไง
อ๋อติดเบนซ์เหรอ
เราต้องไปอยู่ที่อื่นเราต้องอยู่ที่สูงๆมันจะขึ้นมาแล้วมันก็จะตกลงมาด้วยความสูงตกความตายด้วยความสูงเออ
เก็บไข่เก็บไข่ฮ่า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 
เอาไข่มาเอาไข่มาเอาไข่มาวางไว้ ในโถในกล่องนี้
ไหนกองไหน
ในกล่องนี้กล่องข้างๆบ้านกล่องหน้าบ้านของหน้าบ้านหน้าประตู เฮ้ยใครทำจัดเนี่ยอุตส่าห์จัดพื้นที่ดีๆ สวยงาม
ไข่ว่า
ไม่รู้
เออ สมควรจริง
<laughs>
ไอ้ผมว่าเราไปขุดทรายกันเถอะ
ไปขุดทรายให้เอ็ม โอเค
ๆคุณเปาครับแล้วรอดอยังไงครับ นะ
อ่า
วีหนึ่งวีหนึ่ง รอดอว่าไงวีหนึ่ง
เออโดดครับ
รอดอเด็กไทยโฮโอ้ย
เฮ้ย what's up man
มันไอ้นี่ไง
วีหนึ่งรอด้วยไปขุดตรงไกลจัง
นี่แหละต้องขุดแถวนี้
น้องวีน้องวีน้องเป๋ามาเร็วน้องวีน้องเป๋าอยู่ไหนจ๊ะ
ผมขุด
ขุดอยู่ครับ
ทรายอยู่ครับ
ขุดบอกว่าขุดอยู่ไง โอ
โอ้้ยผิดทาง
ช่วยด้วยช่วยด้วยเมเดเมเดโดนยิงเมเด
เฮ้ เมดิก เห็นอยู่เห็นอยู่เห็น
อยู่ก็ อ้าอ้า
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยช่วยแล้ว ไว้ผมต้องไปหา soul sand
ช่วงนี้ผม จิตวิญญาณนักสู้ไม่ค่อยมีก็ต้องขออภัยด้วย
โอ้ผมเนี่ยเลือดร้อนมากเลยตอนเนี้ย
อืม
อยากบู๊
ผมว่าร้อนจนระเหิดหมดละ
โอเค ได้เวลาไปนรก เอ็มตอนนี้เอ็มอยู่ด้านบนนะฮะ
ยังจะ
โชคดีนะครับลุง
คุณเห็นบ้านไหมคุณเห็นบ้านไหม
เจอกัน
วีคุณเห็นบ้านไหม
นะ
ด้านบนอะ
เอ้ยเฮ้ยที่โดดใหม่
<laughs>
เอ้
ไม่ใช่
ย
ไปแล้วไปขุดทรายให้เอ็ม
เนี่ยผมไปขุดไกลๆอยู่
อ่ะ ผมได้มาชุดหนึ่งแล้วอ่ะ
ผมจะทำห้องแลบ
น้องเหมียว เจอน้องเหมียวด้วย
น้องเหมียวต้องเอาปลาตกปลาเอาปลาดิบๆ
ใส่ไว้ที่ไหนอ่ะ
ฮะเอาให้เอมด้านบนไปด้านบนไปชั้นบน
ใส่ไว้ในเตาเผาด้านบนเลย
เตาเผาด้านบนเลย
เอาหลายๆชุดเลย
โอเค Nether อ้าว soul sand ตรงนี้ก็มีไม่ต้องลงไป pumpkin seed โอเคของดี เอ้ยเป๋าตั้งแต่เป๋ามานี่เป๋ายังไม่ได้เห็นด้านล่าง dungeon ด้านล่างเลยนะ
เห็น
ใช่ใช่ใช่เอ้ยผมเห็นไปนิดเดียวเอง
เห็นไม่หมด
ไป
ก็ตอนที่เราหลง
เฮ้ยเฮ้ยเกือบโอ้
เฮ้ยทางลัดทางผิด อีเกือบ
ไปขึ้นแล้วไม่มีอะไรมากหรอก เดี๋ยวผมต้องทำห้องนี้จัดการห้องนี้เป็นห้องแลบซะละ
แล้วผมขึ้นแล้วนะ จืบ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 
ทำห้องนี้เป็นห้องแลบ โอเค ในเวลารีวิว เฮ้ยไม่ช็อต
ของใครไม่ของผม
ของผมมันอ่ะ
ของใคร
ไม่ของผม
แน่ใจ
เก่ง
<laughs>
ไม่เชื่อผมเหมือนลุง
ของผมครับ หายยัง
เริ่มเบาแล้ว
เริ่มเบาแล้วเริ่มเบาแล้ว
ทำไมลุงไม่เชื่อผมว่าไม่ใช่ผม
โอเคก็ตลอดที่ผ่านมาเอง ฉันได้ยินเองมาตลอด
ใช่สิ ใช่สิ
อย่าน้อยใจเดี๋ยวซื้อโอริโอให้กิน
ก็ซิกก็ซิก
เพชรอยู่ไหนครับ
เพชรอยู่ในกล่องกลาง
อยากได้เพชรสัก 3 ก้อน
เฮ้ยคุณจะเอาเพชรไปทำอะไรอย่างอื่นนี่ผมไปทำที่ enchant ให้คุณจะเอาไหมเนี่ย
เอา
โด
เฮ้ย
เฮ้ยใครเครียด
ไม่ใช่ผม
<laughs>
Yeah
ใครเครียดไม่รู้ครับ โอ้โห spider อยู่บนหัวครับ
โอเคในเวลาโอ๊ยทำห้องแลบนี่มันยากจริงๆเลย เฮ้ยด้านบนมีหินป่ะต้องไปเอาสต็อกหินมาซะละ
ต้องการ
สต็อกเหล็กอยู่ไหนเอ่ย
เหล็กอยู
ล่าง่
ถังข้างๆที่ปลูกข้าว
อืม
โอเค
อ๋อกว่าจะขึ้นเสร็จ กว่าจะขึ้นได้นี่ใช้เวลานานพอสมควร
โอ้เวล 25 ผมหายเลยอ่ะผมเหลือเวล1
Let's go let's go เอาเฮ้ยเฮ้ย
ผมเพิ่งเก็บจนถึงเวล10แล้วเนี่ย
โอ้ยโอเค โอ้หินเต็มเลยคราวนี้แหละมัน เอาหินไหมผม โอเคมีหินเต็มแล้วเท่านี้แหละห้องแลบเรา จะ work จะล้ำ อลังการเหนือเมฆ
เหนือเมฆเลยครับ
อืม
เมฆไปอยู่บนฟ้านะครับ
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าแพนด้าขี่เจ็ต
<laughs>
<laughs> คุณเคยเห็นแล้วเหรอ
ไม่ผมก็พูดไปงั้นแหละดูเวอร์เวอร์ดี
คุณนี่มัน
คุณเคยได้ยินสำเนียงนี้ปะล่ะ ขี่ แล้วขี่เจ็ตจับแมงวีอ่ะ
ฮะ
ฮะ
งงงง
ผมงง เฮ้ยยับ
ขี่เจ็ตจับแมงวีอ่ะอ๋อ
ผมไม่ได้ยิน
ก็ขี่ช้างจับตั๊กแตนไง เขาดูอลังการ
โอ้
ขี่เจ็ตจับแมงวี
จบเลย โอเคห้องแลบผม
เออใช่ ผมไม่หานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องแลบทำไมมันมีตัวเขียวๆมาวะ
อ๋อเขาอยากมาทดลองเปล่า
โอ้พระเจ้าช่วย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 โอ้ขอทิ้งห้องแลบไว้วันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ โอ้โหมันยิงธนูขึ้นเสยขึ้นมาแล้ว
<laughs>
abandon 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 ห้องแลบก่อนชั่วคราว
ผมจะขึ้นไปดูโอ้โหข้างบนสวยมาก
โอ้ไปทำห้องแลบด้านบนเดือทยอยทำห้องแลบด้านบน
ผมโดดได้ปะเนี่ย
ได้ครับแต่ก็ของกระจายอ่ะ
โอ้โหพระเจ้า
<laughs> โอ้ว้าว ว้าว ว้าว จรันนิมูอุ้ยโอ้ยสวยเนี่ยมองจากด้านบน
เอาไฟมาปักอันนี้อันหนึงดิ
เฮ้ยวี คุณ
Let's go back
เอาไฟมาปักอันนี้หน่อยดิ
ฮะ
ข้างนี้ข้างนี้
แอก
ไฟปักข้างนี้
ไม่ตายครับโอ้โหเลือดโอ้โหเหลือหัวใจหนึ่ง
ไฟปักข้างนี้
ฮะ
เอาไฟปักข้างนี้
ไม่ตายครับ
ไม่มีไฟผมไม่มีไฟ
ไปหามา
ผมหมดไฟแล้ว
ทุย
โอ้โหผมเหลือหัวใจหนึ่งครับ
คุณยังซ่า
รอดได้ ยังซ่าครับ รอหัวใจเต็มครับ
เดี๋ยวสักพักเฮ้ยโห creeper มันมาจ้องเล่นงานวัวแถวบ้านเราอะ มันเห็นผมละ โอ้กลัววัวตาย ใครมีธนูบ้างเนี่ย
ผมไม่มี
เยี่ยม
ผม ไม่มี
เฮ้ยเรามี fishing rod อยู่เฮ้ยได้เวลาตกปลาตกซอมบี้เล่นแล้ว ได้เวลาตกซอมบี้เล่นแล้วล่ะ
เฮ้ยใครมันปาไข่ขึ้นมา
ใครอะ
กดผิดกดผิด
ปลาโดนผมนี่จบเลยเนี่ย
คุณวีลองโดดไปดูคุณวี
ทำไม โอ้ผมตายเลยดิ
ไม่ตายครับ
เฮ้ยได้เวลาตกซอมบี้แล้วทุกคนดูกันผมจะตก creeper ให้ดู
ไปเลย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 
ตกไปแล้ว ติดไหมโอ้ยไม่โดนแต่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 เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว creeper ขึ้นมาแล้ว creeper ขึ้นมาแล้ว
ว้าว เดี๋ยวแล้วจับไว้ลูกล็อกไว้ล็อกไว้
โอ
ไปผ้มจะเหินไปหาแล้ว ผมอยากเหินไปหามากเลย
ผมจะตกวัวสักหนึ่งตัว
ตกผมหน่อยตกผมดึงผมหน่อย
<laughs> มันดึงได้ไหมล่ะ มันดึงไม่ได้ เอ้ยผมเห็นแกะตรงนั้น ผมดึงเดี๋ยวผมดึงปลาหมึกมาให้ดูเดี๋ยวผมดึงปลาหมึกมาให้ดู
ผมเห็น spider
โอ้ย ปลาหมึกมันดึงไม่ได้เนี่ยมาลืม
นะครับ
คุณจะ
สไปเดอร์ตรงนู้นครับ
ไหนไหนครับ
นะครับ มองลงไปครับ
โอ้ย
อย่าโดดตึกวัยรุ่นมีหนึ่งอย่าคิดสั้น
ไปแล้ว B2 เราเจอกัน
มีหนึ่งมา
อย่าอย่า <laughs>
จะลาลีบู
เฮ้ยอย่าตกตกโอ้โอ้โอ้โหหัวใจเดียว
อ่ะ อู้
เออ
อู้
บอกแล้วว่าไม่ตายครับ
อู้อู้อู้
นายเลือกทำเลได้ดีมาก ตกทีเดียวไม่ตาย
อืม
ได้เวลาให้อาหารไก่แล้วทุกคน
แต่ถ้าเกิดว่าอาหารลดมานี่ก็ตายเหมือนกันนะ
ได้เวลาให้อาหารไก่แล้ว
คุณเอ็มต้องการทรายไหม
โอ้ย
คือผมรำลึกแมปเก่าที่เคยเล่นกับพีไว้อันหนึ่งแล้วผมก็จะสร้างแบบนั้น
ผมจำไม่ได้ว่ะ
แมปที่คุณลบไปอ่ะไอ้วิ่งกระโดดแล้วกับเร็วอ่ะ
อ๋อตืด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 
โอ้อุตส่าห์สร้างซะสวยงามอลังการ
ตืด เฮ้ยผมจำไม่ได้จริงๆขอโทษ
อ่ะอ่ะ
เอาละ
โอเคตอนนี้ผมขอเกณฑ์คนงานหน่อยครับผมไปขุดหินมาครับแล้วเผาเป็นหิน stone
โอ้หินอยู่เอ้ยอ๋อเอาหินเนียนเหรอ
เอาหินเนียนครับแล้วก็
เฮ้ยไม่ต้องขุดผมมีเต็มเลยผมมีเต็มเลยหินน่ะ
แล้วเราทำเป็น stone slab
ได้ได้เดี๋ยวผมทำให้
slab เนียนนะครับ
มันคืออะไรครับคุณครู
ได้ <laughs>
คุณเคยเห็นคนเล่นเบสป่ะครับ
นะแม่
อ้าวโหช็อกเลยครับ
ไม่เคยอ่ะ
เบสแหละกีตาร์
เบสครับเวลาเขาเล่นเขาจะ
เบ็ด
slap กันครับ
ใช่ไหม
<laughs> slap เบสครับ
เอ อ
อ้าย ผมงงนะเนี่ย ทำให้เด็กไม่เข้าใจเนี่ย
ปล่อยให้มันผ่านไปครับ ปล่อยให้มันผ่านไปครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะฮะผมเผลออยู่ดีมันส่ง message ขึ้นมาครับ เกี่ยวกับ Minecraft 1.7 ครับ ยังไม่ทันอัพ 1.6 ก็มีข่าวรั่ว 1.7 ขึ้นมาฮะ 1.7 จะมี map Ocean Biome Update อ๋อ
เร็วครับผมต้องการ
เอาแล้วฮะ
stone ด่วนครับ
โอเคครับผมกำลังอ้าวใครกำลังเผาอะไรอยู่เนี่ย
ผมจะจบ part นี้ครับ
เผากระจกอยู่นี่
กระจกไง
เอ้างั้นผมก็ต้องเผาด้านล่างดิ
เขาด้านบนได้เอากระจกออกก่อนก็ได้
เอาคุณไม่ใช้กระจกเหรอ
ใช้อีกนิดหน่อย
โอเคผมเอากระจกที่ใช้นิดหน่อย
โอ้ยไม่มีใคร ไม่มีใครคุณเป็นเพื่อนและเหงาเหลือเกิน
คุณขุดอะไรอยู่เนี่ย
ขุดหิน
ผมไม่ต้องขุดแล้ว
เอาก็เห็นเขาบอกอยากได้อ่ะ
ผมมีเป็น64อันแพ็คหนึ่งอะ ต้องการถ่านหาถ่านมาเร็ว
ฐานมีเยอะเลย
ผ่านจะหาจากไหนนี่ครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ
เด็กดี
มีฐาน
โอเคกำลังเผาหินให้อยู่ เฮ้ยอะไรกระเด้งกระเด้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเห็ดเห็ด
โอ้ย spider spider พระเจ้า
เดี๋ยววางหินไว้ในนี้แล้วกัน เจจะได้มาเพิ่มเติม
มา
แล้วก็ทราย
ทำ ลูกเพ่ how are you today
I'm fine thank you and you please sit down thank you teacher
teacher
Yeah.
yeah
<laughs> Hello how are you
I'm fine thank you.
Hey I'm fine thank you and you
เอาเปลี่ยนอย่างอื่นได้ไหม Hello how are you
I'm fine
เขาถาม how are you
อ๋อ
อ๋อ 17ครับ
How you How are you
เอาอายุ18 ปีครับ <laughs> นะไอ้กูคนไทยเว้ย
<laughs>
มีอะไรเปล่า
ไป
เดึงเดึงเดึง
ถ้าภาษาอาเซียนนี่ก็ต้องเรียนมากกว่าสองภาษาดิ
เฮ้ยมันเบี้ยวป่ะ ไม่เบี้ยวนะโอเค
ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยว
วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะไข่ไต
ตืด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  ตืดตืดเอ้ยเดี๋ยวผมกำลังนึกออกแล้ว เฮ้ยผมนึกออกแล้วกลับไปดู Minecraft Listen Story part ที่4ไหมเอ้ยตอนพอเพียงอะตอนที่2หรือ4ไม่รู้ นั่นแหละบ้านอันแรกของเรามาถึงเข้าประตูบ้านปุ๊บมีไผ่ หน้าบ้าน ตอนที่ผมจำได้
วิ่ง อะไรอะ วิ่งกระโดด
เฮ้ย
เท่ากับเร็วมั้ง วิ่ง
ตอนนั้นคุณวีช่วยเราสร้างบ้านตอนหนึ่งนะฮะแต่เสียดายคุณวีเขา ตอนนั้นที่คุณวีช่วยมันโดนลิขสิทธิ์กินนะฮะคุณวีก็เลยไม่ได้ออกคลิปที่จริงคุณวีเขาอยู่กับเรามานานตั้งแต่แรกแล้วนะฮะแล้ววีเขาก็หายตัวไป
<laughs> โดนลิขสิทธิ์กิน
อ๋อเหรอ
พูดซะเหมือนกับโดนอะไร
เหมือนโดนเขาอะไรอะ
<laughs> โดนปลวก เหมือนโดนปลวกกินอะเหมือนเป็นไม้เก่าแก่แล้วโดนปลวกกินอะงำงำงำ
อ๋อ ว่าฉันเป็นปวกเลยนี่
<laughs> ฉันบอกฉันก็อุตส่าห์บอกว่าเธอเป็นไม้
อ๋อ
เออ ผมมาดูความเติบโตของคุณเอ็มดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเฮ้ยนายทำอะไรเดี๋ยววัยรุ่น
ฮัลโหล
ทำไมผมเข้าทางนี้
นาย
ไม่ได้
Good day good day
อ้อมจะเหนื่อยแต่
นายอกหักเหรอ
อกหักครับ เศร้าใจมาก แฟนไม่รัก
มันมีแฟนด้วยเหรอ
ไม่มีครับ
เออแล้วค่ะโอ้ย
ได้
นี่ต้องให้วีนี่แฟนไม่ยอมเลิกสักที
<laughs>
<laughs> ไอ้วีอย่าวีอย่าคิดสั้นเอาแล้วฮะ
โอ้ย
วีคิดยาวไว้
ไม่คิด ไม่คิดแล้วไม่คิดอะไรทั้งนั้น
เอาวีโดนยิงวีโดนยิง วีโดนยิงวีโดนยิงวีโดนยิงวี
ไม่กลัว